Siam Speed ยินดีต้อนรับวันนี้เรามีการแข่งขันสุดมัน Toyota EV Pickup ปะทะ Isuzu EV Pickup 2026 ดูกันว่ารุ่นไหนคุ้มค่าที่สุด ถ้าคุณกำลังมองหากระบะไฟฟ้า EV Pickup ที่ใช้งานได้ทั้งในเมืองและนอกเมือง วันนี้เราจะเปรียบเทียบทั้งสองรุ่นทั้งดีไซน์ เทคโนโลยีแบตเตอรี่การลากจูงและความสามารถออฟโรด Toyota EV Pickup มากับดีไซน์ทันสมัยและแบรนด์ระดับโลก มีเทคโนโลยีครบครันและฟีเจอร์เชื่อมต่ออัจฉริยะ AWD ระบบขับเคลื่อนทุกล้อเหมาะกับการใช้งานในเมืองและทางเรียบ Isuzu EV Pickup แข็งแรงและทนทานเหมาะกับงานหนักระบบขับเคลื่อน 4x4 ลุยทุกสภาพถนนมีพลังลากจูงสูงและสามารถบรรทุกของได้เยอะ ทั้งสองรุ่นมีข้อดีเฉพาะตัว หากคุณต้องการงานหนักและลุยออฟโรด Isuzu D-Max EV เป็นตัวเลือกที่ดีที่สุด หากคุณเน้นความสะดวกสบายเทคโนโลยีและแบรนด์ Toyota EV Pickup น่าสนใจกว่า เรื่องราวการเดินทางและระยะทางต่อการชาร์จ Toyota EV Pickup สามารถวิ่งได้ประมาณ 240 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง Isuzu D-Max EV วิ่งได้ประมาณ 263 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง ภายในรถและฟีเจอร์ Toyota มีหน้าจออัจฉริยะและการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต ส่วน Isuzu มีคอนโทรลและแผงหน้าปัดที่แข็งแรงเหมาะกับการลุยออฟโรด สรุปหากคุณเน้นงานหนักและออฟโรดเลือก Isuzu หากคุณเน้นความสะดวกสบายและแบรนด์เลือก Toyota ทั้ง 2 รุ่นเป็นตัวเลือก EV Pickup ที่ดีที่สุดในปี 2026 ถ้าคุณกำลังมองหากระบะไฟฟ้าที่ใช้งานได้ทั้งในเมืองและนอกเมืองวันนี้เราจะพาไปเปรียบเทียบทั้ง 2 รุ่นแบบละเอียดตั้งแต่ดีไซน์ภายนอกดีไซน์ภายในเทคโนโลยีแบตเตอรี่การชาร์จระยะทางต่อการชาร์จการลากจูงความสามารถออฟโรดและฟีเจอร์พิเศษต่างๆ Toyota EV Pickup มีดีไซน์ทันสมัยล้ำสมัยและแบรนด์ระดับโลกพร้อมเทคโนโลยีครบครันทั้งระบบเชื่อมต่อหน้าจออัจฉริยะและระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ AWD ระบบขับเคลื่อนทุกล้อทำให้ขับง่ายทั้งในเมืองและบนทางเรียบ feeling การขับขี่เรียบเนียนและสะดวกสบาย Isuzu EV Pickup แข็งแรงทนทานเหมาะกับการใช้งานหนักและการลากจูงพลังลากจูงสูงสุดประมาณ 3,500 กิโลกรัม มีระบบขับเคลื่อน 4x4 ลุยทุกสภาพถนน และสามารถบรรทุกของหนักได้ดีอีกทั้งยังมีการออกแบบคอนโซลและแผงหน้าปัดที่แข็งแรงเหมาะกับงานออฟโรดและงานหนัก เรื่องระยะทางต่อการชาร์จ Toyota EV Pickup วิ่งได้ประมาณ 240 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้งในขณะที่ Isuzu D-Max EV วิ่งได้ประมาณ 263 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้งทำให้ Isuzu มีระยะทางใช้งานไกลกว่าเล็กน้อย แต่ Toyota มีระบบช่วยเหลือและฟีเจอร์ smart มากกว่า ด้านภายใน Toyota EV Pickup มีหน้าจอขนาดใหญ่ระบบเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตและฟีเจอร์อัจฉริยะต่างๆทำให้สะดวกสบายสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวันส่วน Isuzu มีคอนโทรลที่แข็งแรงปุ่มควบคุมและแผงหน้าปัดเหมาะกับการลุยทางวิบากหรือการบรรทุกของหนักเป็นเวลานานทำให้รู้สึกมั่นใจและทนทานต่อการใช้งานหนัก ทั้งสองรุ่นมีข้อดีเฉพาะตัวโตโยต้าเหมาะกับคนที่ชอบเทคโนโลยีความสะดวกสบายและแบรนด์ที่เชื่อถือได้ในขณะที่ Isuzu เหมาะกับคนที่ต้องการความแข็งแรงทนทานและสามารถใช้งานหนักได้จริงบนทุกสภาพถนนทั้งในเมืองและนอกเมือง เรื่องดีไซน์ภายนอก Toyota EV Pickup มีเส้นสายที่ล้ำสมัยโค้งมนและสปอร์ตทำให้ดูทันสมัยเหมาะกับเมืองใหญ่ส่วน Isuzu EV Pickup มีดีไซน์แข็งแรงบึกบึนดูมั่นคงและพร้อมลุยทุกเส้นทางทำให้เหมาะกับการทำงานหนักหรือการใช้งานออฟโรด สำหรับการขับขี่ Toyota EV Pickup ให้ความรู้สึกเรียบเนียนนุ่มนวลเหมาะกับการขับในเมืองและเดินทางไกลเบาๆส่วน Isuzu EV Pickup ให้ความรู้สึกมั่นคงแข็งแรงและตอบสนองดีเมื่อบรรทุกของหนักหรือขับในเส้นทางที่สมบุกสมบัน สุดท้ายแล้วการเลือกกระบะไฟฟ้า EV Pickup รุ่นไหนคุ้มค่าที่สุดขึ้นอยู่กับการใช้งานของคุณ ถ้าต้องการงานหนักและลากจูงสูง ต้องเลือก Isuzu D-Max EV แต่ถ้าต้องการความสะดวกสบายเทคโนโลยีและแบรนด์ที่เชื่อถือได้ Toyota EV Pickup ก็เป็นตัวเลือกที่ดีไม่แพ้กัน อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม Siam Speed และคอมเมนต์บอกเราว่าคุณชอบ EV Pickup รุ่นไหนมากที่สุดเพื่อให้เราได้ทำรีวิวและเปรียบเทียบเพิ่มเติมในอนาคต